ครับก็วันนี้สอนต่อนะครับสำหรับท่าที่แล้วเนี่ย เราดึงไพ่ไปแล้วนะครับไพ่มันจะคว่ำอยู่เครดิตอันนี้ ผมให้เป็นของ อาเชอร์ทวิส ละกัน นะครับแผ่นชื่อ อาเชอร์ทวิส เวลาที่เราดึงไพ่เปลี่ยนแล้วนะครับไพ่คว่ำอยู่ โอ้ยไม่ใช่ผิดท่า ท่านี้นะครับดึงเสร็จแล้วไพ่มันจะคว่ำอยู่อย่างเงี้ยนะครับเราต้องเคลียร์กลับด้วยนะครับวิธีเคลียร์กลับเนี่ย ผมทำแบบนี้นะครับ เคลียร์กลับ วิธีทำนะครับ ผมจะ buckle นะครับ ไพ่ไปแบบนี้เอานิ้วก้อยเกี่ยวไว้ นะครับนิ้วก้อยเกี่ยวเสร็จ ดึงข้อมือเข้าข้างในนะครับ แล้วก็พลิกนะครับไพ่ ออกด้านนอกแบบนี้ ครับแล้วก็ทำให้มัน เสมอกัน นะครับส่วน ตอนทำนะครับ ก็ต้องคว่ำหน้าให้ผู้ชมนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าไปงานอย่างนี้มันจะเห็นนะครับก็ต้องต้องพยายามจัดมุมมองนิดนึงนะครับทำนะครับพลิกแล้วก็ทำให้เสมอจะควงไพ่เพื่อกลบเกลื่อนก็ได้นะครับเอาใหม่นะครับ buckle นะครับ ดึงข้อมือเข้ามานะครับ ซ้อนไพ่เข้าไป นะครับแล้วก็ควงไพ่กลบเกลื่อน นะครับก็จบสำหรับท่านี้ให้เครดิตกับ อาเชอร์ทวิส ละกันนะครับ